สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา ชมบรรยากาศนะครับ หลัง พระสงฆ์แล้วก็แม่ชีนะครับ ฉันข้าวนะครับผมที่โรงครัวเขามีอะไรนะครับผมก็จะพาไปรับชมกันเลยนะครับ พามาดูแม่ชีนะครับ ผมเขาเก็บ เขาทำยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ กินข้าวนะครับที่ศาลาเสร็จนะครับ เป็นมาดูโซนนี้กันก่อนเนาะ นี่นะครับ หลังกินข้าวเสร็จก็จะมีแม่ชีนะครับ ช่วยกัน ล้างหม้อนะครับผมแล้วก็ ล้างถ้วยนะครับ
มาเร็วๆ
<laughs> อ่า โอเค <laughs> นี่ก็ แม่ชีแอนนะครับผมก็มาช่วยนะครับ ขัดฝาหม้อ <laughs> ก็แม่ชีเขาดูมีความสามัคคีกันมากเลยนะครับ โอเคเราจะไปกันต่อเลยนะครับ <laughs> อันนี้แผนกล้างหม้อเนาะแผนกล้างหม้อเนาะ โอ้ นี่ก็เป็นแผนก ล้างหม้อนะครับ แล้วก็ <laughs> นะครับ ช่วยกันอย่าง ทะมัดทะแม่งเลยนะครับ มีความสามัคคีกันมากเลยครับ แม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับดีครับ อยู่ทำงานมีความสุขกันมากเลยนะครับ โซนฝั่งทางนี้ บรรยากาศ สามัคคีสมัครสมานกันมากเลยนะครับ โอเค แม่ชีวัดป่านะครับ โอเคนะครับโอ้ย ตรงนี้ก็จะแฉะหน่อยนะพื้นก็จะแฉะหน่อยนะครับ สวัสดีครับแม่ เอากันได้ครับ อะไร เนี่ยบรรยากาศหลัง ฉันข้าวเสร็จนะครับผม <laughs> แม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์น่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็ช่วยกัน อย่างสามัคคีนะครับ สมัครสมานกันเลยเนาะ โอเค <laughs> เราก็จะพาไป ดูในด้าน โรงครัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ เรามาโซนนี้กันแล้วเนาะก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่สาลี่เนาะก็มา
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานก็เข้ามา เอาโต๊ะนี้เอา
พอดีละ
พี่หยองไม่มาเหรอ หายไปไหนพี่หยองอิ่มมาก
มาเจอพี่สาลี่คณิษฐาพอดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาชมบรรยากาศโรงครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ
อ๋อ
ว่าแม่ชีหลังกินข้าวเสร็จเขาทำอะไรกันบ้างครับอยู่ในโรงครัวกันเนาะ
ใช่ ค่ะทำอะไรกันบ้าง ใช่
ผมก็พาชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งไปแล้วล่ะ
นะ
เราก็จะมาดูตรงนี้กัน
มีหลายแผนกมีหลายแผนกแม่มาดูกันดิ
แผนกเช็ด
เช็ดถาดเช็ดจาน
บ้างเนาะ นี่ก็เป็นแผนกเช็ดนะครับ
เมื่อกี้ไปแผนกล้างมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมไปแผนกล้างมาเรียบร้อยแล้ว
แม่แผนกอะไรแผนกล้าง แม่นิดอ๋อเช็ดจานแม่เช็ด
นี่แผนกเช็ดนะครับ
ก็คือแบ่งแยกหน้าที่เลยนะคะ
โอเค
ก็ แม่
แผนกเช็ดนะครับ
พี่สาวไอ้น้องสาวพี่วัดก็แผนก<laughs> โนนแม่แจง
อ๋อ แม่
แผนก
แจงเนาะ
แบ่งแผนกกันไปนะคะ ก็โทษค่ะอาจจะเกะกะนะคะ
โอเค เราไปดูแผนกเช็ดกันก่อนเนาะเมื่อกี้ผมไปแผนกล้างมาแล้วนะครับ
อันนี้แผนก อ๋อแผนกล้างมาแล้วใช่ไหม
เขาก็ช่วยกันอย่างสามัคคีกันมากนะครับแม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ทุกแผนกเลยนะคะ ก็สาธุสาธุสาธุแม่ทุกท่านเลยนะคะ
ถ่ายไว้หน่อย
ที่ได้มีโอกาสแม่สาธุค่ะ
นี้
ได้มีโอกาสมาวันที่20ตอนกลางคืนน่ะแล้วแม่เขาก็ไม่ได้นอนไงแม่ไม่ได้นอนก็คือ5
โอเค
ทุ่มเที่ยงคืนแล้วแม่บอกยังไม่ได้นอนนะเพราะว่าเตรียมของรับของว่าใครเอามาร่วมทำบุญด้วยอย่างพี่เอาชะอมมาเอาปลาสลิดมาอะไรเงี้ยเขาก็เอารับแล้วก็ขึ้นโต๊ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระชีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เป็นแผนกช่วยกันขยันขันแข็งแม่คะสวัสดีค่ะอันนี้แม่ก็ช่วยกันนะคะ
วันนี้ก็ได้พี่สาลีคณิษฐามาช่วยพอดีนะครับผม
นี่แม่ที่ให้ผ้าถุง <laughs> เสียงดังอีลงกงเก้งไปหน่อยนะเพราะว่าแม่เขาช่วยกันล้างจานเนาะเพราะจานเยอะมาก
ครับ
เพราะว่า ฮะ YouTube มีค่ะสาลิ อ๋ออันนี้อัดเป็นวิดีโอของเพจสมถุยค่ะ
นี่ครับเราก็มา
นี่เห็นไหมขมักเขม้นเลยนะช่วยกันแบบ
ดู แม่ชีนะครับ
ก็ให้แข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะค่ะ นี่แผนกเช็ดเช็ดเช็ดสะอาดสะอาดมากความสะอาดปลอดภัยนี่ไม่ต้องห่วงใช่ไหม
ก็ช่วยกันอย่างสามัคคีมากเลย
ก็ ค่ะช่วยกันทุกคนมีแผนกอันนั้นแผนกปอก เนี่ยล้างถาดเช็ดถาดนะคะ ก็
โอเคนะครับ
คือ โอเคขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะที่ให้การถ่ายทำกับเตรียมของไว้พรุ่งนี้
ส่วนอีกฝั่งนั้นก็จะเตรียมอะไรนะ เตรียมของเนาะ
อันนี้ก็คือปอกหัวไชเท้าหัวใหญ่มาก แผนกปอกแผนกเตรียมนะคะหลายๆแผนกนะคะ
ครับ ก็จะเป็นแผนกเตรียมเนาะ
แผนกเตรียม
ไปเรา ไปดูกันนะว่าเขาเตรียมอะไรกันบ้างนะ
อะไรอ๋อ มาทางนี้เดี๋ยวสวนกับแม่มาทางนี้มาทางนี้
โอเค
เนี่ยกับข้าวมีตลอดเวลานะคะเดี๋ยว
อ๋อตรงนี้ก็
จะรักส้มตำรักตำบักหุ่ง สวัสดีค่ะแม่อันนี้แผนกเตรียมของนะคะ
ตรงนี้
อันนี้เพจสมถุยนะคะของครูบาถุยนะคะก็แผนกเตรียม ปอกหัวไชเท้าหั่นหัวไชเท้านะคะทำเมนูอะไรจ๊ะแม่ ต้มจืดนะคะค่ะเพราะว่าชีก็มีอายุมากๆแล้วก็ต้มจืดก็เหมาะมากสำหรับอากาศหนาวๆแบบนี้เนาะ
ต้มจืดนะครับ
ค่ะก็เตรียมของ
โอเคเดี๋ยวไปไหนก่อนนะว่าครับ
ไปดูซิ
แม่ชีท่านตั้งใจนะครับ
นี่หัวไชเท้า ตั้ง
ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับ
ใส่ใจเพราะว่าทุกเมนูอร่อยมาก
อาหารวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยแม่ชีทำอร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากอร่อยมากมีทั้งแม่ชีอยู่ทางใต้ก็ทำกับข้าวแซ่บอาหารแซ่บมากอีสานก็แซ่บคืออร่อยทุกภาคเลยนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
แบบทำด้วยใจ <laughs> ทำด้วยใจอาหารออกมาแบบอร่อยมาก
ดูแล้วใส่ใจในการทำมากเลย
ใช่
โอเค
โอเค
ส่วนตรงนี้ก็เป็นกับข้าวของญาติโยมญาติธรรมครับก็สามารถ
ใช่ มากินได้ตลอดเวลาเลยตรงนี้
มากินได้ตลอดเวลาเนาะตรงนี้เนาะเขาก็จะเตรียมไว้เนาะเนี่ย
ค่ะใช่ใช่ ใช่ก็มีส้มตำเห็นไหม มีส้มตำแล้วก็ เขาเรียกต้มจับฉ่ายเนาะไม่ขาดเลยเพราะว่าจะมีพระที่แบบบางทีท่านกินเผ็ดไม่ได้นี่จับฉ่ายอันนี้ส้มตำต้มยำไก่
ครับ อันนี้ก็ต้มจืดก็มีนะ
ต้มจืด
ต้มจืดเนาะ
วุ้นเส้น
ต้มจืดเนาะ
ต้มจืดวุ้นเส้นอันนี้ต้มยำไก่
ต้มยำไก่นะครับตรงนี้ต้มยำไก่อันนี้ส้มตำ
ยำวุ้นเส้น ใครที่แบบ
น่ากินมากเลยเนาะส้มตำเนี่ย
มากลับ น่ากินเดี๋ยวพี่จะจัดการหนึ่งถุง
อ๋ออันนี้ก็เป็น
<laughs> อันนี้จับฉ่ายจับฉ่ายค่ะ
จับฉ่ายนะครับจับฉ่ายเนาะโอ้โห
โอ้น่ากินน่ากิน
หาน่ากินมาก
ยำวุ้นเส้นโอเคขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะ
โอเค วันนี้ก็ ครับผม
แล้วก็ขอบคุณเพจสมถุยนะคะที่ให้
<laughs>
มาดูแม่ๆทำงานกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ครับผมโอเค วันนี้ผมก็ได้พา ดูบรรยากาศที่โรงครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับผม
ทัวร์ พี่จะต้องไปเอาส้มตำ
ทางแม่ชีเขาก็สามัคคีกันมากเลยนะครับ ช่วยกันอย่างทะมัดทะแม่งเลยนะครับ นี่นะครับโรงครัว
นี่เขาเอาผักมาถวาย พี่เขาเอาผักมาถวาย